อ๋อ อ๋อที่เดินออกมาที่เดิน
ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วเดินออกมา
อืม นี่คือผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะ ที่ซ้อนท้ายเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
อืม พี่นะ
ล้วงเห็นไหม
เดินล้วงอยู่แล้วก็หันกลับ
ล้วงแล้วก็หันกลับมองนู้นมองนี้
คนมาก่อสร้างอะไรที่ไหนหรือเปล่า
เห็นไหมดูดิ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมไปแล้วเห็นไหมเนี่ยมองเราด้วยนะเห็นเดินไปแล้วเห็นไหมเดินไปแล้ว เดินออกไปให้ตลาดแล้วเนี่ย <coughs> เนี่ย <coughs> ดูดิมันใส่เสื้อผ้าไง
เสื้อแดงกางเกงลาย
สังเกตแล้วก็ไปแจ้งตำรวจนี่ คนในหมู่บ้านแหละ เดินมา
เอามาเดินเข้ามานี่มาเดินมาเนี่ย
ได้มาเห็น
แล้วมันก็โล่งโจ้งนะไม่มีอะไรปิดเลยอ่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ วันนั้นหน่อยครับ
วันนั้นช่วงประมาณ9 โมงเช้าครับผม มาที่บ้านของลูกค้าเพื่อมาดูไองานซ่อมหลังคาครับผมแล้วผมก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้
จอดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ครับผมแล้วก็เอากระเป๋าเงินกับโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้แล้วเข้าไปดูหลังคาบ้านลูกค้า ไปประมาณ5 นาทีครับผมออกมาแล้วก็มาหยิบแก้วน้ำดื่มตามปกติแต่ว่ากระเป๋าเงินยังอยู่ปกติ เราก็ไม่ได้เอะใจแล้วทีนี้ก็เข้าไปคุยกับลูกค้าสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็คุยธุระเสร็จผมก็ออกกลับบ้านพอจะไปที่ร้านค้าไปซื้อน้ำก็พบว่าเงินในกระเป๋าไม่เหลือแล้วครับผมก็เลยกลับมาขอกล้องวงจรปิดที่บ้านลูกค้าดูอีกทีครับผมถึงได้รู้ว่าคนร้ายนี่เป็นใครครับผม
แล้วไปดูแล้วเป็นไงที่เป็นใครมีคนร้าย
เป็น คนงานก่อสร้างครับผม คนงานก่อสร้างรู้ตัวแล้วครับผมรู้ตัวแล้วตอนนี้ก็คือแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เขารู้ตัวแล้วเขาหนีไปแล้วครับผม ครับ
แล้วเงินที่ของพี่หายไปนี่หายไปเท่าไหร่คะ
หมื่นกว่าบาทครับผม
ประมาณหมื่นเท่าไหร่คะ
หมื่นประมาณหมื่นต้นๆประมาณ12,000 13,000
2,000 3,000
1,200 300นี่นะครับผม
อ๋อ
เพราะมันเป็นเงินเศษ เขต200 300แต่ว่าเขาเอาไปหมดเลย ไม่เหลือเลย
ในพี่ก็คือเข้ามาดูงานในบ้านหลังนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับผม
แล้วจอดตังวางไว้ยังไงคะ
วางไว้ที่หน้าตะแกรงรถครับผม
แล้วพี่เข้าไปดูงานนานมากกว่าที่จะออกมา
คือตอนที่หายน่าจะแค่ประมาณ5นาทีคือจอดไม่น่าจะเกิน5นาทีแต่ว่าช่วง5นาทีนั้นเขาเอาไปแล้วแต่ว่ากว่าผมจะรู้ตัวอีกทีก็เลยครึ่งชั่วโมงไปแล้ว
อืม
เพราะว่าผมออกมาดื่มน้ำที่หน้ารถ แต่ว่ากระเป๋าเงินมันยังอยู่ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าเงินในกระเป๋านั้นมันหายไปแล้วแต่คือเรามองเห็นว่ากระเป๋าเงินยังอยู่แล้วก็โทรศัพท์ก็ยังวางอยู่ ของทุกอย่างยังอยู่ครบ
อ๋อคือเขาหยิบแต่เงินไป
ถูกต้องครับหยิบแต่เงินไปแต่ว่าของทุกอย่างยังอยู่ครบผมก็เลยไม่ได้เอะใจแต่ไปรู้ตัวอีกทีตอนที่เราไปที่ร้านสะดวกซื้อก็คือเราไม่มีเงินจ่าย
อืม อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยย้อนกลับมาดูกล้องวงจรปิดก็ตามตัวเขาสักพักหนึ่งแต่ว่ามันช้าไปแล้วคือเขาออกไปแล้วครับผม
นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
คือไว้กระเป๋าอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับผมก็คือจะมีของทับอยู่
ใช่ไหม อ๋อก็คืออย่างนี้เลยนะพี่นะ
ครับผม ก็จะมีโทรศัพท์พวกซองบุหรี่อะไรวางไว้คือจะมีของทับเยอะแยะ สดมาปกติเขาจะโอนที่เขาจ่ายเงินสดมาเราก็เลยเงินสดมันก็เลยอยู่ในกระเป๋า
มีอะไรอยากฝากบอกคนร้าย
อ๋อตอนนี้คือคนร้ายเขาติดต่อกลับมาแล้วครับผมติดต่อกลับมาหาหัวหน้างานเขาบอกเดี๋ยวเขาจะหาเงินกลับมาคืนให้แต่ก็ไม่รู้ว่าระยะเวลาอาจจะ10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้าก็คงไม่รู้ได้ครับผมแต่ตอนนี้คือ ยังไงผมก็คงไม่หวังได้เงินคืนแล้วครับแต่ว่าก็คืออยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นซึ่งบุคคลที่เขาหาเช้ากินค่ำหรือว่า อันตรายต่อคนแก่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าขนาดเราเองเรายังเป็นวัยรุ่น คือยังกล้าทำแล้วมันเป็นกลางวันแสกๆไม่ใช่แล้วถนนเส้นนี้ก็ไม่ได้เปี่ยวครับผมมีรถวิ่งเข้าออกตลอดเวลาเขายังกล้าทำได้ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเขาไปร้านค้าบางร้านที่มีแต่คนแก่อยู่เขาจะไม่ทำยิ่งกว่านี้เหรอแล้ว
ช่วงกี่โมงอ่ะพี่
9 โมงเช้าครับผม
9 โมงเช้านี่เองนะพี่เนาะ
9 โมงเช้าครับผม ถึงบอกไงว่ามันเป็นตัวอันตรายจริงๆ
เป็นไงครับพี่คือวันนั้นเรื่องเป็นไงครับ
ก็เขามานั่งวินครับแล้วก็ไปส่งแล้วเขาก็ให้รอ แล้วเขา
เขาบอกว่าไปไหนอะพี่
ไปเข้าบ้านนี่แหละครับ
ครับ
แล้วพอถึงเขาก็ให้รอก่อนแต่เขาเข้าไปเอาโทรศัพท์ เขา
อืม
แล้วเขาก็เปลี่ยนเสื้อออกมา เปลี่ยนเสื้อแล้วผมก็มาส่งเขาหน้าร้านโทรศัพท์
ครับ
แค่นั้นนะครับ
อืมคนที่ซ้อนท้ายคนในหมู่บ้าน
ใช่ครับคนในหมู่บ้าน
เออรับบ่อยครับกับพี่คนนี้ที่มาก่อเหตุคนนี้
ไม่ค่อยได้สังเกตอะครับแต่น่าจะออกบ่อยอยู่
อืม จังหวะที่เขามาโบกเราหรือว่ายังไงครับเขามาเรียกพี่
ใช่ครับเขาเรียกเขายกมือผมก็เลยขี่รถไปรับ
ไปรับ
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ครับไม่ได้คิดครับ
นะ เขาเรียกว่าไปไหนครับเขาเรียกพี่ตอนแรกไปไหน
ก็ยกมือเฉยแล้วเข้าไปในหมู่บ้าน
อ๋อเขายกมือเฉยๆพี่เข้าไปรับแล้วก็บอกว่าเข้าไปหมู่บ้าน
ใช่ครับ เข้าบ้าน รายการมณี2/1เขาบอก
เป็นไงพี่พอรู้ข่าวว่าเป็นคนร้าย
ก็
รู้สึกยังไงพี่
ตกใจครับ <laughs> มันเป็นวินตัวเองด้วย
ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำก่อเหตุแบบนี้นะพี่นะ
<laughs> ใช่ครับ
เราไม่ผมก็ไม่รู้เรื่องผมมาทีหลังเขามันก็รับไปส่งที่บ้านเฉย รถวินเราก็รับผู้โดยสารปกติอยู่แล้วนะเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วใคร